กลับมาแดกใส่เลย อ๋อ วันเสาร์ก็สิเป็นจังซี่เหรอคะพี่น้อง ไหน อันนี้หนูทำอะไรคะเนี่ย ทำบ้านไหน เข้าไปดู เข้าไปนอนให้ดูดิ โอ้โห ปิดประตู อ่ะ ทีนี้เปิดประตูทำไง โอเค สวัสดีวันเสาร์ค่ะ อยากกินแกงเห็ดบดร้อนๆ
ซดน้ำฮ้อน
คุณวุฒิก็เป็นหวัด ซด
ใส่น้ำปลาร้า
ในดวงใจ
เกลือหนึ่งหยุบ
อย่าลืม
โอ้ย เมียยังโดนตะไคร้
เออ มื้อนี้สิมีคั่วรถด่วน โอ้ แม่น ดักแด้เนาะ
ดักแด้ ดักแด้ ใส่ข้าว
ฉันชอบใส่ข้าวเบือ มันจะอั่ว อั่วดีปะ
รวบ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 ไปแซ่บเลย นั่นคือผงนัวนี่
แซ่บ
ผักอีตู
ปิดไฟเลยค่ะ
หม้อแดงๆ กำลังฟด
คอคอ นิดหน่อย
โอเค เสิร์ฟ
ไม่ห้องผีตัวเรา
ไปเลยอีพ่อ
ต้องแกงเห็ด
กรุณาเป่าด้วยนะคะ
กินด้วย
พี่น้องครับ แกงเห็ดบด ป๊าด ฝีมือคุณครู กินกับข้าว 4 โมงเช้าครับ
เพล
ข้าวสวยครับพี่น้องครับ
เป็นปกติแล้วบ่แม่นติ
อีกเที่ยหนึ่งบ่าย 3 ที่บ้านเฮา
ยังบ้าคือเก่าอยู่ บ่ทันได้เซาบ้าง่ายครับ
นี่เลยค่ะ
มันม่วน
ครับ
ใส่ก่อน เขาแม่นอยู่บ้าง
ยังกึดๆ ครับพี่น้องครับ ลื่นคอดีขนาดเลย
เฮ็ดเหี่ยเฮ็ดห้วยให้เดี๋ยวนี้
คนบ่รู้เนาะ ปานนั้นว่าจะเป็นบ่าว
พูดแต่พูด กลับมาแก่ใส่เลย
โอ้ย ลูกคือดีแท้วะ โอ้ย ลูกคือเก่งแท้วะ ไปยังละบาดนี้
นี่เด้ นี่บ้านไผบ้านมัน โอ้ วันเสาร์เนาะ โอ้ วันเสาร์เป็นซี้เนาะ